ปั๊บ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวคนทางบ้านหน่อย
ผมวูฅองพักยก24ครับ
วูฅองพักยก24นี่ไม่ได้ชกมาสักกี่เดือนแล้ว
เดือนที่แล้วเดือนเดียวครับ
อ๋อหายไปเดือนนึงก็คือว่าชก เกือบทุกเดือนไว้ง่าย
ครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
131ครับ
131เลยเหรอเคยชกไหมพิกัดนี่
แต่ว่าช่าง129ครับ
อ๋อเอา129นะแต่ว่าพิกัดนอก131นะ
ครับ
เอาเป็นไงวันนี้เจอกับเพชรแสนคมเคยเจอเขายัง
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอนี่เรารอบนี้ไปซ้อมที่ไหนบ้างธรรมศาสตร์หรือว่าที่
ศิษย์เจริญทรัพย์ครับ
อ๋อก็ซ้อมจากไอ้พวกคงวินว่านะกี่วันซ้อมมา
ครับ ก็3 อาทิตย์ได้ครับ
เราเป็นมวยประเภทอะไร
ฝีมือครับ
ฝีมือช่วงหลังเป็นไงเสริมมุงเสริมหมัดเสริมอะไรไหม
ก็มีพ่อสอนครับ
ครบนะ ร่างกายนี่ปึ้ง
ครับ
129เราต้องคุมไหม
ก็คมครับ
ก็สัก 3-4 โลได้ไหม
ได้ครับ
โดยประมาณนั้นนะล่าสุดเราชกไว้ที่ไหน
ชกไว้ที่อ้อมน้อยครับ
เป็นไงวันนั้นชนะใคร
ชนะขาวผ่อง
ขาวพงนะวันนี้เจอกับเพชรแสนคมไม่เคยเจอมาเห็นคลิปก็ไม่เข้าสไตล์ยังไง
ครับ เห็นครับ เป็นมวยเข่าครับ
ประเภทเก๋าเกมเหมือนกันนะ
ครับ
แต่ว่าเรารูปร่างเนื้อตัวน่าจะพอๆกันมั้ง
ใช่ครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
173
น้ำหนักของเราปล่อยๆครับ
63
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
18ครับ
อายุ18เองเหรอเฮ้ยมาอายุน้อยจัง
ครับ
เท่าไหร่20ไป อายุเท่าไหร่นะ
ครับ 18ครับ
โอ้โหตัวใหญ่อายุ18เหลือเชื่อไม่บอกใครไม่มีใครเชื่ออายุ18เลยนะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
จังหวัดปทุมธานีครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ก็วันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
โอเคขอให้โชคดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
ผมพี่แสนคมใหญ่เจอซีพุทธ
แสนคมไม่ได้เจอกับวูฅองนะ
ครับ
ไม่เคยเจอเขาแน่นอน
ไม่เคยเจอ
เราน่าจะลอยกับเขาสักหน่อยนะคิดว่านะเราสูงเท่าไหร่
ครับ 173ครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเราเท่าไหร่
64ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
26ครับ
พอเช้ามาเหยียบเราชั่งเป็นไงมั้ง
ขาดอยู่ ขีดได้ครับ
ขาดอยู่ขีดวันนี้มัน129ใช่ไหมแต่ว่าชั่งกินชั่งไปร้อย
ครับ ผม 130กับเขา129
อ๋อเขาต่อของเรา103ของเราของเขา129นะ
ครับ
ก็เหมือนกินไอ้โน่นกินชั่งไป อ๋อหนึ่งนี่
ครับ
เพราะว่าเขาให้ขึ้น131ไว้นะ
ครับ
อ่ะเป็นไงซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ซ้อมอยู่ที่ค่ายที่กันตังเลยครับ
กี่วันซ้อมมา
ซ้อมมา มีรายการไฟล์ที่แล้วก็กลับมาซ้อมเลยครับ
อ๋อ ร่างกายเป็นไงบ้างชุดนี้
เดี๋ยว
เจอวูฅองไม่เห็นก็ไม่เขายังไงสไตล์ไง
ใช่มวยฝีมือ
ฝีมือของเรานี่ของเราล่ะ
4-5ก็ จัดกับ
ของเรานี่ประเภทไหน
มวยเข่า
เขานะ
ครับ
เขาไปสู้กับฝีมือวันนี้นะ ร่างกายมีปัญหานะ
ครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ชนะเสียงเดือนจิ๋วที่หน้าเนิน
ดำเนินแล้วก่อนหน้านี้2ไฟเป็นไงผลงาน
ชนะด้วย
ชนะมากี่ไฟติดแล้ว
3 ไฟต์
3ไฟนะก็ถือว่าฟอร์มดีนะ
ครับ
อย่างบุคคลวันนี้ก็ต้อง ทุกรอยบุคคลมันเดินแน่นอนแหละ
ครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
จังหวัดตรังครับ
น้ำหนักปล่อยๆทีนึง
64 กิโล
64อ่ะฝากแฟนครับเชียร์หน่อย
ครับฝาก พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเป็นครับใครให้เจอเป็นครับเป็นเส้นกลมเป็นกำลังใจผมด้วยครับขอบคุณครับ
โอเคมานำสวัสดีครับผม
ครับ